สวัสดีครับ เราอยู่กับเกม Potion Craft นะครับ เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่สี่ของเกมแล้วนะ เราจะเหลือภารกิจเรานะ สร้างน้ำยาเยือกแข็งนะ หนึ่งชุดนะครับผมนะ ภารกิจที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราเคลียร์บทที่หนึ่งให้เสร็จก่อนดีกว่าวันนี้เนาะ แล้วเราจะได้รู้ว่าบทที่สองเป็นอะไรต่อไป มา เริ่มเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี้ฮะ เก็บ เราต้องเก็บสมุนไพรที่บ้านเราให้เสร็จก่อนนะ โอเคหมดละ ไอ้ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไร เดี๋ยวต้องรอดูก่อน โอเค สวัสดี ข้าเห็นว่าเพิ่งเปิดร้านใหม่น่ะ ข้าเองก็นักข้าเองก็เป็นนักปรุงยาเช่นกันนะ แต่ข้าแค่เดินทางผ่านมาเฉยๆน่ะ ข้ารวบรวมส่วนผสมมาขายนะ ซื้อไหมล่ะ อ่ะ ขอดูสินค้าหน่อยนะ อ่า อันนี้นะมันก็จะเป็น เอ่อ กระดาษมนตรานะ เป็นแผ่นกระดาษที่สามารถแปะลงบนหนังสือสูตรได้อย่างง่ายดายด้วยมนต์ปลุกเสกพิเศษ ท่านสามารถล้างหน้ากระดาษเมื่อไรก็ได้ จะเขียนสูตรใหม่ลงหรือแก้ไขสูตรเก่าก็ได้ทั้งนั้น อ่า อันนี้มันเหมือนเป็นไอ้นี่ป่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า หนังสือสำหรับ อุ๊ย แต่ว่าลืมไปว่าเราไม่มีตังค์นี่หว่า ชิบหายละ ไม่เอาไม่เอา โอเค เขาไม่มีอะไรนะ มันเป็นเหมือนหนัง เป็นหนังสือเพิ่มสูตรอะสวัสดี เมื่อวานนี้ข้ามีความคิดเฉียบขาดแป๊บนึง นั่นคือปรุงเบียร์ที่จะช่วยให้ร่างกายอบอุ่น แม้ในวันที่หนาวเหน็บที่สุด ผู้คนจะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อมันดื่มแน่นอน ตำรับน่ะใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่สำหรับเบียร์ที่อบอุ่นเสมอนะ ข้าต้องการบางอย่างที่คล้ายๆไฟเหลว ท่านพอจะมีอะไรบ้างไหม คล้ายๆไฟเหลว เราต้องทำไฟนะ อะไรอีกที่ท่านจะใส่ลงในเบียร์ อันที่จริงสูตรปรุงเบียร์ของข้าเป็นความลับสุดยอดอะบอกได้เพียงแค่ว่าข้าใส่พริกเผ็ดร้อนห้าชนิด อืม โอเค มา เรามาหาสูตรปรุงไฟกันดีกว่านะ สูตรปรุงไฟเข้าในนี้นะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าอะไรที่มันเข้ามาบ้างดูเรานะ เราจะอัดไปเลยครับ อึส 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 ค่อยๆนะ ค่อยๆ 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 เออ นั่นแหละ นี่แหละ สูตรเผ็ดร้อนของเรา เรียบร้อยแล้วทุกคน มา เผ็ดร้อนวอลลุ่มสองเลย ต่อรองกันดีกว่าครับผม โอเค จาก สี่สิบเอ็ด บาทเป็น สี่สิบหก โกนะ เรียบร้อย ต่อไป ช่วยด้วย ลูกข้ากำลังเล่นอยู่กับเพื่อนในป่า และเกิดขาแพง รักษาข้อเท้าให้ลูกหน่อย อ่ะ เอาพลังชีวิตไป รักษาไอ้น้อง ไป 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 อือหือ อือ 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 โอเค โอ้ย จาก สิบสาม นะ เป็น สิบเจ็ด นะ โอเค ที่เข้าไปเล่นในป่าริมทะเลสาบ เริ่มหายตัวไปในระยะหลังนี้ พวกชาวบ้านแน่ใจว่าฝีมือของมนุษย์เงือกแน่ๆ ข้าได้รับการขอร้องให้มาดูแลเรื่องนี้ ข้าต้องการเสริมกำลังให้ดาบเพื่อกำจัดอสุรกายนั่น ได้ยินว่ามนุษย์เงือกกลัวฟ้าผ่า อ่ะ เราเอาไปเลยยาสายฟ้าไอ้น้อง เราต้องต่อรองนะ ต้องต่อรองนะ ตัวนี้ต่อรองง่ายหน่อย สี่สอง โอเค สี่สี่ <sighs> เป็นการต่อรองราคาที่ยากสุดแสนจะบรรยายนะตัวนี้ โอเคไม่เป็นไร มา ไง ต้องการสมุนไพรไหมเอ้ย ตอนนี้เรามีตังค์สองร้อยห้าแล้ว ขอสมุนไพรที่แบบแจ่มๆหน่อย ตอนนั้นว่ามันคืออาหารโปรดของมังกรน้ำแข็ง อ่า สายน้ำแข็งเรามาแล้ว ซื้อครับ ซื้อครับ หมอ เหมาหมดเลยน้ำแข็งอะ มองดูเหมือนผักมีขน ผลกล้วยและบูมเมอแรงไปพร้อมๆกัน เขาจะ เราจะโกนขนให้มันได้ไหม ได้อยู่แล้ว อ่า อันนี้แหละ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราต่อรองดูก่อนนะว่าจะต่อรองได้เยอะแค่ไหน ไป เอ้ย เอ้ย อืม ร้อยสี่สิบแปด เอ้ย มันต่อรองได้เยอะมากทุกคน แต่ว่ามันสุดแค่ร้อยสี่สิบแปดนะ ถ้าร้อยสี่สิบแปดเราก็เอาอีกสิวะ <laughs> โอ้ย ขอแค่อีกอันเดียวไม่ได้เหรอ แล้ว แล้วดูดิทุกคน คือ คือเรา เรา เราแค่ใส่ ใส่อันใหม่เข้าไปอ่ะ มันโก่งราคาเราเลยอ่ะ จากจะซื้อได้เยอะกลายเป็นเหลือแค่นี้นะ โอเค โอเค ยอมก็ยอม เนี่ยมันต่อไม่ได้แล้วอ่ะ ผมไม่น่าสายโลภเลยอ่ะ โอ้ยพลาดเลย สวัสดี ข้ากำลังเดินทางไปจุดนัดพบกับหน่วยของข้าน่ะ ก็พอดีเจอร้านของท่านเข้า ข้าเลยคิดจะแวะซื้อน้ำยาสำหรับขุนศึกจอมเวทเราหน่อย น้ำยาให้จอมเวทฟื้นคืนพลัง น่าจะอันนี้แหละ น้ำยาอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่ เติบโตก็ไม่น่าใช่ ไป เราไปทำน้ำยาให้ฟื้นคืนพลังดีกว่านะ น่าจะเป็นน้ำยาเนี้ยนะ โอเค อืม อืม น่าจะน้ำยานี้นะ เดี๋ยวเรา ต้องพา ตัวยาเราลงมาตรงนี้ให้ได้ ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ อ่า ทางนี้ โอเค ทีเนี้ย ทีเนี้ย ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ของที่มีอยู่เราจะพอหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูตรงนี้นะ อืม มันไม่มีอ่ะทุกคน มันไม่มี มันไม่มีตัวไหนลงมาเลยอ่ะ เดี๋ยว อ่า แค่นี้พอ นี่แหละ ทีเนี้ยแหละ <laughs> เฮ้ย ทุกคนมันลงไม่ได้ เอ้ย อันเนี้ยแหละ เออ นี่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  เนี่ยแหละ เอ้ย มันมีระดับสามด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะโลภมีระดับสี่ดีไหม โอ้ได้สูงสุดแค่ระดับสามนะ ไป ตอนนี้ระดับสาม มาแล้ว ท่านปลดล็อกคุณภาพใหม่ ผิวศิลา สไลด์การปรุง อ๋อ อันนี้เพิ่มป้องกันนะ ทีเนี้ยตัวไหนเพิ่มเวทอ่ะ นี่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 สูตรนี้สูตรนี้ อาจจะสูตรนี้ สองไหม สอง สอง สองแล้วก็สามไปเลย อึด อึดจำบึด อึดจำบึด สามไหม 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 อึบ อึบ อัง ในที่สุด เราก็ได้โพชั่นใหม่อีกแล้ว เยือกแข็งระดับสามนะครับผม เอ้ย มันเกินอ่ะ ไม่ไร เอา ได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้นะ อ่ะ คุณสมบัติใหม่นะ หลับไหล <laughs> ต้องการ <laughs> อ่ะ ไม่ได้อะไรสักอย่างนะ โอ้ยลบด้วยอ่ะ ดูงี้ไม่ ไม่เอาให้เขาดีกว่านะ มีรังมดขนาดมหึมาใกล้บ้านข้านะ ไม่มีข้าทำไม่ไหวจริงๆ อยากได้อะไรอย่างกำจัดพวกมันนะ กำจัดพวกมันก็ต้องเป็นยาพิษ ทำลายชีวิตของคนงมงาย เธอจะรู้บ้างหรือเปล่า นะ ว่าไม่อยากฟังมึงร้องเลยเนี่ย ใช่ไหม มันทำอะไรไม่ได้นะ อ่า แต่ตอนนี้ผม ผม ผมอะ ผมก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน นะ มันไปไม่ได้อะ ผมต้องยอมนะ ต้องยอมให้ ยอมให้ เขาผ่านไป ไป จบ ช่วยข้าหน่อยเถอะ หายาสมานแผลแรงๆข้าที พอฮะ ไป เราไม่มีอะไรให้คุณนะ ตอนนี้เราหมดยาจริง ผมขอโทษ นะ วันแรกก็ผ่านไปนะ วันนี้เป็นวันที่รู้สึกเฟลมากเลย เพราะว่า เราผสมมั่วเกินไปนะครับผมนะ ไงก็นอนก่อนดีกว่า ไป อ่า ตื่นมาเช้าวันใหม่ที่แสนสดใสนะ สวัสดีท่านนักปรุงยา ข้านำของขวัญมาเสนอสนใจไหม ไอ้สนมันก็สนนะ แต่ว่า ไม่มีตังค์ครับ ขอผ่านก่อนครับ เจครับ เจครับ ผมขายยาครับ ผมไม่ได้ขายหินครับ โอ้ลบสี่แล้วว่า สวัสดี ข้ากำลังเดินทางไป รบเป็นเวลายาวนาน แล้วจึง แล้วจะมีสิ่งใดช่วยบำรุงจิตใจนักสู้ ได้ดีกว่า อะไรอะ เอลสกติก ปัญหาคือดวงอาทิตย์มันทำให้กระติกของข้าร้อน หากข้าใส่น้ำยาเยือกแข็งลงไปสักหยด เอลก็จะเย็นเฉียบ แม้อยู่ในแสงแดดฤดูร้อน ท่านว่าอย่างนั้นไหม อ่ะ จัดไปไอ้น้อง นะ จะบอกไว้แล้วว่า น้ำยาเยือกแข็งบ้านเฮียเนี่ยแพงนะไอ้หนู เดี๋ยวดูกันว่า จะได้เท่าไหร่นะ จาก สี่สิบหก นะ ไป หนึ่ง สี่สิบแปด แล้ว ราคามันเร็วมาก ราคามันเร็วมากทุกคน ทุกคน ทุกคน ราคามันเร็วมาก เป็นอะไรที่น่าจับตามองที่สุด นะ อืม ห้าสิบแปด แล้ว อุ๊ย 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 อย่าพลาดสิ อุ๊ย อย่าพลาดสิ อืม พอ สุดท้ายก็ <laughs> สี่สี่เหมือนเดิม เพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้ย ราคาต่ำกว่าเดิมด้วยนะ จาก สี่สิบเจ็ด นะ ผมรู้สึกผมทำพลาดไปละ เย่เย่เย่ ข้ากำลังเดินทางไปตามถนน คุณคิดเรื่องของตัวเองอยู่ แล้วกระถางต้นไม้จากไหนก็ไม่รู้ หล่นลงมาโดนหัวข้าพอดี ไหนว่าหัวมึงไม่แตกนี่ ฮะ ไอ้น้องหัวเองไม่แตกนะเฮ้ย ดีนะ ที่ไอ้ข้ามันกระโหลกหนา ไม่งั้นไปคุยล่าม่วงแล้ว แต่ตอนนี้ข้าหัวปูด ต้องอะไรทาถึงจะหายดี ต้องเอาอะไรทาถึงจะหายดี หนูก็ต้องเอา เอายาพี่ไปนะ ไอ้หนู เดี๋ยว <laughs> เอายาพิษไปทาได้ไหมอะ โอเค เก็บก่อนนะ ตอนนี้เก็บยาพิษก่อนแล้วก็ อ่า เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ จังหวะนี้แหละ เราก็เทน้ำลงไป ให้เป็นเวลสาม ค่อยๆ ค่อยๆหยอด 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 ค่อยๆ ค่อยๆ สองก็สอง บันทึกสูตรไป เอาลุก ผมบ้าทุกคน ผมว่าผมบ้าละ ผมบันทึกสูตร แล้วบันทึกสูตรน้ำยาเลเวลสองเพื่ออะไร นะ น้ำยาชีวิตเลเวลสอง ผมรู้สึกผมพลาดไม่ได้อะ ไหนขอดูหน่อย อยากเห็นเห็ดอะไรไหม มีเห็ดอะไรมั่งลุง อันนี้เอาให้หมดเลย แปดสิบสอง จากแปดสิบสองเหลือแปดสิบเอ็ด อ่ะ ไม่เป็นไร เอา ปศุสัตว์ของเพื่อนบ้านมีนิสัยชอบกินผักที่ข้าปลูกในสวน ข้าเบื่อกับการไล่จับทั้งแพะและแกะอยู่ทุกคืนแล้ว ข้าอยากใส่อะไรที่มันไม่ธรรมดาลงถังข้า เพื่อนบ้านข้าจะได้มีปศุสัตว์ปศุสัตว์น้อยลง อ๋อ ผมรู้แล้ว คุณอยากใส่อันนี้นี่เอง นะ สิบห้าเหรียญนะ น้ำยาเนี่ยมันรุนแรงไอ้น้อง ผมขอเพิ่มราคามาหน่อยละกัน ได้แค่เท่านี้ โอ้โห มันต่อราคายากมากเลยคนนี้ แล้ว แล้วมันลบเรา โอ้โห ชื่อเสียง อ่า ไม่อยากต่อเลยอะ ข้าอยากทาสีบ้านให้แปลกไม่เหมือนใคร คิดว่าดีถ้ากำแพงสีมันเรืองแสงในที่มืดได้ กำแพงเรืองแสงในที่มืด ไอ้ลุงคนนี้มาก่อนได้ไหมเนี่ย ทำไมคุณพี่ไม่ให้เราเลยอ่ะ เราเอาแค่นี้ก็ได้วะ เฮ้ย น้ำยาเด้งดึง มาไงวะเนี่ย อีกนิดนึง โอ้ยไม่ได้ ได้แค่ระดับสอง โอเค เอาระดับสองนั่นแหละนะ อ่า เราได้น้ำยามานาแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการมานาเว้ยตอนเนี้ย โอ้โห บ้าบอ เขาต้องการให้มันเรืองแสงในที่มืดนะ แต่เราไม่มีนะ ยอมไป ปล่อยมันไป นะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ผ่านพ้นไปด้วยความเศร้าเสียใจนะ เพราะว่า ตัวยาที่เราปรุงมันไปได้ไม่ถึงไหนนะ ไงก็ แก้ตัวในวันถัดไปแล้วกันนะ ตังก็ไม่มี ความพึงพอใจของผู้คนก็ไม่มี นี่จะเป็นหมอยาประเภทไหนวะเนี่ย บ้าบอคอแตกนะ ไปเก็บสมุนไพรก่อน ไป ครึ่งทาง แล้วก็ อันนี้อีกนิดหน่อยนะ ปึ๊บ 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 อ่ะ แค่นี้พอ มา ระดับสามต้องมาแล้ว จังหวะนี้ จังหวะนี้ระดับสาม ระดับสาม สาม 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 โอ้ย เกินไปนิดนึง บ้าโบคอแตก อ่า ไม่เอาละ เอาใหม่ เอาใหม่ กวนใหม่ ค่อยๆกวน อ่า นี่แหละ โอเค แจ๋ว เราจะไม่ไปไหน <sighs> ในสุดเราก็ได้สูตรน้ำยาล่องหนเรียบร้อยบันทึกไปครับ ทำให้ลุงก็พอใจหน่อยนะ ไป ผมบอกเลยว่า ผมขอขายในราคานี้แหละนะ พอใจลุงไหมนะ พอใจนะลุง สวัสดีเจ้าสามีโง่ของข้าดันประตูหนีบมือ ช่วยสมานแผลให้ที วันนี้เราต้องทำให้ชาวบ้านพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง น้ำยาใช้ได้แต่ถ้าคุณภาพดีกว่านี้ข้าก็ยินดีจ่ายเพิ่ม บอกแล้วอันเนี้ยคุณภาพดีสุดแล้วเจ๊นะ เจ๊ไม่ต้องห่วงเลยว่า เอาของร้านเฮียไปเนี่ย แล้ว ของมันจะเป็นของที่ไม่ดีนะจ๊ะ ไปยี่สิบหกโอเค สุดละนะ จังหวะนี้ ต้องยินดีกับเราแล้วนะนั่นแหละ สวยงามมากเจ๊ เนี่ยดีสุดในชีวิตผมแล้วนะ ตอนเนี้ย ไม่อะไร เฮ้ย ความนิยมเพิ่มแต่ว่าชื่อเสียงมันลดลงเพราะเราต่อราคามากไปเหรอ อ่า ยอมนะเพราะว่าของมันต้องมีทุกคน แล้วตกเมียมา สวัสดีนะปุญญาธุรกิจเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ได้แค่สองก็สอง ไม่ไร จัดไป มา วันนี้เราจะไม่ทำให้ลูกค้าสักรายผิดหวัง ผมไม่ต่อรองด้วย เอาไปเลยราคาเนี้ยนะ สวัสดีท่านนักปรุงยา ข้าต้องการเห็ดพิเศษชิ้นหนึ่งสำหรับพิธีกรรมบางอย่าง ปกติมันน่าจะงอก แล้วในช่วงนี้ แต่มันก็ไม่ขึ้นมาสักที ข้าต้องการมันเดี๋ยวนี้เลยหวังว่าจะเร่งปลูกโตให้ได้ โอเค เร่งโตใช่ไหม ไปเลย ไอ้หนู น้ำยาเนี่ย พี่รอขายมานานแล้วนะ ทำตั้งแต่ อี พี แรกอะไปขาย สวัสดีวันนี้ข้า จะรับมือผู้รับประทานข้าอยากน้ำยาที่ไม่เพียงทำให้ดาบข้าคมกริบแต่ยังต้องอาบด้วยพลังเวทที่เต็มเปี่ยม ไป มานะ เอา พ่อผมยอม ข้ารักการระเบิดตูมตาม มันคืองานศิลปะแท้จริง เมื่อวานนี้ข้าเลย ต้องลุยฝนกระหน่ำ ตอนนี้ระเบิดของข้าก็ใช้การไม่ได้เลย ข้าคงคลั่งตายแน่ถ้าวันนี้มีระเบิดหรืออะไรสักอย่าง ผมก็ไม่มีระเบิดให้ ผมไม่รู้ว่าเช้าเช้าทำยังไง มีอะไรที่มันจะทำให้ระเบิดบ้าง ออกจะร้อนนี่ถ้าจับด้วยมือเปล่า ไม่มีครับ ผมยอมครับ เอา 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 ได้ชื่อเสียงเพิ่มเฉยเลย โอเคครับผมนะ ยังไงวันนี้ก็ เดี๋ยว เพิ่มพรสวรรค์ก่อน ฝึกฝนปรุงยาไป ฝึกฝนปรุงยานั่นแหละ นะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ด้วยชื่อเสียงที่ ลบสามสิบนะฮะ <laughs> และความนิยมเพิ่ง เลเวลสองนะ ราคายาเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ก็ จบเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย